จี ที เกียวโตปีสิบเจ็ดราคา สี่แสนสองหมื่น บาท
เปิดราคาเลยไหมคะหนึ่งท่าน
รอบแรกเปิดราคาได้หนึ่งท่าเปิดราคาแล้วมากกว่าใช้การสู้ต่อไปต่อราคาได้สองพันไร่ละสี่แสนสองหมื่นสองพันสี่พันราคาเป็นค่ะสี่แสนสองหมื่นสี่พันหกพันสี่สองหกขยับราคาสี่แสนสองหมื่นแปดพันสามสิบสามสองแสนสามหมื่นสองพันได้มากกว่าใช้การสี่พันหกพันแปดพันสี่ศูนย์นั่นละสี่แสนสี่หมื่นสองพันได้ละสี่สี่ไอ้ละสี่แสนสี่หมื่นสี่พันหกพันราคาเป็นค่ะสี่แสนสี่หมื่นหกพันสี่พันห้าศูนย์นั่นละสี่แสนห้าหมื่นค่ะสี่แสนห้าหมื่นนับหนึ่งห้าสองห้าสี่ค่ะสี่แสนห้าหมื่นสี่พันสี่แสนห้าหมื่นหกพันออนไลน์สี่ห้าหกสี่ห้าแปดราคานั่นละสี่แสนหกหมื่นสี่แสนหกหมื่นนับหนึ่งสี่แสนหกหมื่นนับสองสี่แสนหกหมื่นสองพันราคาละสี่พันหกพันนั่นละสี่แสนหกหมื่นแปดพันสี่แสนหกหมื่นแปดพันนับหนึ่งเจ็ดศูนย์ราคาออนไลน์สองพันนั่นละสี่แสนเจ็ดหมื่นสองพันนับหนึ่งสี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พันหกพันเจ็ดแปดแปดศูนย์แปดสองสี่แสนแปดหมื่นสองพันนับหนึ่งสี่แสนแปดหมื่นสองพันนับสองสี่แสนแปดหมื่นสองพันบาทละประมูลสี่พันออนไลน์หกพันนั่นละสี่แปดแปดเก้าศูนย์นั่นละสี่แสนก็มานับหนึ่งสี่แสนก็มานับสองสี่แสนเก้าหมื่นบาทสองพันนั่นละค่ะสี่แสนเก้าหมื่นสองพันสี่พันออนไลน์สี่เก้าหกเก้าแปดสี่เก้าแปดราคาในละสี่แสนเก้าหมื่นแปดพันนับหนึ่งห้าแสนบาทออนไลน์สองพันราคานั่นละแสนสองพันนับหนึ่งห้าแสนสองพันนับสองแสนสี่พันหกพันห้าแสนหกพันนับหนึ่งแปดพันห้าแสนแปดพันบาทห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าแสนหนึ่งหมื่นนับหนึ่งห้าหนึ่งสองราคาเป็นค่ะห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับหนึ่งห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันนับหนึ่งห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันนับสองห้าหนึ่งแปดราคาเป็นค่ะห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันนับหนึ่งห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันนับสองห้าแสนสองหมื่นบาทสองพันค่ะห้าแสนสองหมื่นสองพันนับหนึ่งห้าแสนสองหมื่นสี่พันห้าแสนสองหมื่นสี่พันนับหนึ่งห้าแสนสองหมื่นสี่พันนับสองห้าแสนสองหมื่นสี่หกพันค่ะห้าแสนสองหมื่นแปดพันห้าแสนสองหมื่นแปดพันนับหนึ่งห้าแสนสองหมื่นแปดพันนับสองห้าแสนสองหมื่นแปดพันบาทออนไลน์สามศูนย์สองสามหนึ่งสามศูนย์ค่ะห้าแสนสามหมื่นบาทสองพันค่ะห้าแสนสามหมื่นสองพันนับหนึ่งห้าแสนสามหมื่นสองพันนับสองห้าแสนสามหมื่นสองพันบาทออนไลน์สี่พันค่ะห้าสามหกขยับราคาห้าแสนสามหมื่นพันนับหนึ่งห้าแสนสามหมื่นพันนับสองห้าแสนสามหมื่นพันบาทออนไลน์สามศูนย์สองสามหนึ่งมีมากกว่าสู้ราคาได้แปดพันกับสี่ศูนย์ค่ะห้าแสนสี่หมื่นบาทห้าแสนสี่หมื่นนับหนึ่งห้าแสนสี่หมื่นนับสองห้าแสนสี่หมื่นบาทออนไลน์สามศูนย์สองสามหนึ่งค่ะมีมากกว่าสู้ราคาได้ห้าแสนสี่หมื่นบาทนับ
เปลี่ยน ออนไลน์ เปลี่ยน ออนไลน์เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสองออนไลน์ค่ะเปลี่ยนค่ะ นับหนึ่งออนไลน์เปลี่ยน นับหนึ่งออนไลน์เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสองเปลี่ยน เปลี่ยน นับหนึ่ง ออนไลน์เปลี่ยน ออนไลน์เปลี่ยนค่ะ นับหนึ่งออนไลน์ค่ะเปลี่ยนค่ะ นับสองออนไลน์ค่ะเปลี่ยนค่ะ ออนไลน์ นับหนึ่งเปลี่ยน นับหนึ่ง เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง ออนไลน์ค่ะเปลี่ยนค่ะ ออนไลน์ นับหนึ่ง นับสอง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  ออนไลน์
สองพันห้าแสนสี่หมื่นสองพันนับหนึ่งห้าแสนสี่หมื่นสองพันนับสองห้าแสนสี่หมื่นสองพันบาทออนไลน์สามศูนย์สองหนึ่งสี่ค่ะสู้ต่อบิดราคาได้เลยค่ะห้าแสนสี่หมื่นสองพันบาทค่ะนับ
นับหนึ่ง นับสอง
สามขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา ห้าแสนสี่หมื่นสองพัน บาทที่ลูกค้าออนไลน์ค่ะใช้ป้ายหมายเลข สามศูนย์สองหนึ่งสี่